สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฟิล์มอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะเมื่อวันที่แล้วเด็กๆได้เรียนอะไรกันไปคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนะคะเด็กๆได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูฟิล์มนะคะก็จะมีภาพนะคะมาให้เด็กๆดูกันอีกแล้วว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน นะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะคุณครูฟิล์มนะคะก็จะพามาดูรูปนะคะ เดี๋ยวรูปแรกกันดีกว่า นี่ค่ะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าภาพสองภาพเนี้ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ใช่แล้วค่ะเขากำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ หรือว่าสวมใส่เสื้อผ้านั่นเองเด็กๆจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขากำลังจะเปลี่ยนเสื้อนะคะโดยการถอดเสื้อออกมานะคะ ส่วนผู้ชายฝั่งด้านนี้นะคะเขากำลังสวมกางเกงอยู่ค่ะเด็กๆ แล้วผู้หญิงด้านนี้นะคะเขาก็ทำเหมือนกับผู้ชายผู้ชายเลยค่ะ คือกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากับใส่เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเด็กจะเห็นว่า จะเป็นเสื้อที่ไม่มีกระดุมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก แบบหนึ่งดีกว่าค่ะอ่าแบบนี้ เอ๊ะนี่คือเสื้ออะไรเอ่ย ชุดนอนนั่นเองนะคะ เด็กๆ และชุดนอนเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ สวมใส่ชุดนอนใช่ไหมเอ่ย เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูฟีนะคะก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ ใส่กระดุมเสื้อนะคะ เด็กๆ กระดุมเสื้อเนี่ยอาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นชุดนอนหรือชุดนักเรียนก็ได้นะคะ ชุดที่มีกระดุมค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ดูกระดุมนะคะกับรูเสื้อนะคะ แล้วเด็กๆก็ใส่ กระดุมเข้าไป นี่ค่ะเด็กๆ พอใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆนะคะจะเริ่มจากข้างบนลงข้างล่าง หรือว่าข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องสังเกตกระดุมกับรูให้ดีๆนะคะ ให้น้องนะคะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเอากระดุมเม็ดแรกเนี่ยไปใส่กับกระดุมเม็ดสองนะคะ เสื้อก็จะออกมารูปแบบลักษณะแปลกๆนะคะ เด็กๆดูค่ะ เนี่ยค่ะก็จะแปลกอย่างนี้นะคะ เด็กๆ ซึ่งเด็กๆนะคะก็ต้องคอยระมัดระวังในการใส่กระดุมให้ดีๆนะคะ ให้ถูกรูของมัน ค่ะ นี่ค่ะ และเด็กๆคิดว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองบ้างคะ อืม ไหนเด็กลองคิดสิคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เราสามารถนอกจากใส่เสื้อผ้าเองได้แล้วเนี่ย เราสามารถ ใส่ถุงเท้าเองก็ได้ อ่า ใส่กางเกงเองค่ะเด็กๆ ใส่รองเท้าเอง หรือแม้กระทั่งใส่เสื้อกันหนาวค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถใส่ได้เองได้เลย และนอกจากนี้นะคะ เด็กๆยังสามารถ ทานข้าวหรือไม่ก็เก็บของเล่นเองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟิล์มนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย